สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง Pentacles Star นะคะ เดือนกันยาแล้วทุกท่านเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ก็ วันนี้นะคะที่ผู้อ่านอัดคลิปเนี่ยเป็นวันที่ 3 เนาะก็เป็นพลังงานที่ดาวศุกร์นะคะกำลังจะเดินหน้าในวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ 4 กันยา ใครที่มีปัญหาความรักการเงินการงานติดขัดมาในช่วงเดือนที่แล้วนะคะ เดือนนี้ทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายแล้วเพราะพรุ่งนี้ตามโหราศาสตร์ตะวันตกเนี่ยดาวศุกร์กำลังจะเดินหน้าแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะคนโสดที่ไม่มีใครก็มีสิทธิ์ที่จะได้พบรักนะคะ และคนที่มีประเด็นก็มีสิทธิ์ที่ทุกอย่างจะคลี่คลาย กลับมาเป็นอะไรที่รักกันเหมือนเดิมนะคะ ก็ เดือนนี้ เป็นเดือนที่ดีนะคะ เดือนหนึ่งเลยทีเดียวผู้อ่านคิดว่าเดือนนี้ มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะก็จริง แต่ว่าจะเป็นการเดินทางของดวงดาวที่มีนัยยะทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ค่อนข้างจะส่งผลกระทบที่ดีๆกับทุกๆราศี วันนี้จะเป็นคิวของราศีมิถุนนะคะ ตอนนี้มาดูกันดีกว่าว่า คนโสดมิถุนนะคะ คุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในช่วง เดือนกันยายนนี้ค่ะ คนโสดมิถุน ความรักนะคะ ของพวกคุณความสัมพันธ์เป็นอย่างไรกันบ้างคะ Page of Wands อัศวินไม้เด็กถือไม้นะคะ Empress Queen of Cups The World ว้าว สี่ดาบ ไพ่ใต้สำรับ The Lover ว้าว มิถุนนะคะ ผู้อ่าน ขอผู้อ่านเลื่อนไพ่นิดนึงนะคะ โอเค สำหรับตอนนี้ผู้อ่านเชื่อเหลือเกินว่าคุณกำลังมุ่งมั่นหรือการเริ่มต้นนะคะ ในเรื่องส่วนตัวเรื่องการงานนะคะ อาจจะมีการเริ่มต้นใหม่สำหรับมิถุนเนาะคุณอาจจะคิดเปลี่ยนแปลงเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องส่วนตัวหรือแม้กระทั่งเรื่องความรัก ก็อาจจะเพิ่งโสดก็ได้ หรือว่าโสดมาสักพักนึงแล้ว แต่ตอนนี้คุณแฮปปี้กับชีวิตของคุณดีนะคะ มีการเริ่มอะไรใหม่ๆเนาะแล้วถามว่าถ้าเรื่องความรักสำหรับคนโสดที่โสดล่ะคะ ตอนนี้ก็บอกได้เลยว่าแน่นอนว่าจะมีคนเข้ามานะคะ แล้วก็มีหลายพลังงานด้วย ผู้อ่านบอกเลยนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ค่อนข้างที่จะ คลั่งรัก Queen of Cups ชอบคุณมากนะคะ คนที่เข้ามานะคะ ถ้าเข้ามาจีบคุณเนี่ย คนนี้จะเป็นพลังงานที่เขาอาจจะเข้ามาแล้วอ่ะ คือเหมือนชอบคุณอย่างชัดเจน และให้ความเอาอกเอาใจใส่คุณค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็ Empress ธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนได้นะคะ เขาจะเข้ามาผ่านทางไหนก็คือผู้อ่านคิดว่าทางเรื่องการงานของคุณได้นะคะสองคนนี้ในเรื่อง ในทางออนไลน์ในทางการงานได้นะคะ ในการเดินทางก็ยิ่งได้ใหญ่เลย เพราะมี The World เข้ามานะคะเขา อาจจะเข้ามาตอนคุณเดินทางนะคะ เดินทางเนี่ยคุณอาจจะเดินทางไกลเดินทางใกล้ได้หมด แล้วคุณก็เจอเขาค่อนข้างสูงนะคะ คุณเองอ่ะตอนเนี้ยผู้อ่านมองดูว่าคุณอ่ะอาจจะเหมือนกับว่า คิดอะเนาะในการเริ่มต้นใหม่ ถ้าคุณแบบโสด คุณอาจจะคิดว่าต่อไปนี้ถ้าใครเข้ามาในชีวิตคุณ คุณก็อยากได้คนที่ชัดเจน แล้วคุณกำลังที่จะแบบว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่ดีด้วย คุณอาจจะมีการเดินทางนะ ผู้อ่านคิดว่า แล้วคุณอาจจะเจอเนี่ยแหละพลังงาน ที่บอกนะคะ เป็นคนที่ ชอบคุณอย่างเห็นได้ชัดนะคะ เขาเข้ามาสมมุติเขาเข้ามาทางโลกออนไลน์ใช่ไหมคะ เขาก็จะแบบว่า keep talking อ่ะ คุยกับคุณนะคะ คุยกับคุณถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ คุยกับคุณ แสดงความจีบคุณอย่างชัดเจนนะคะ ไม่ได้มาเล่นๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะชอบคุณมาก เพราะอาจจะเห็นคุณเป็นแบบ Empress ของเขาอาจจะเหมือนกับว่าคุณดูดีมีเสน่ห์ในสายตาเขานะคะ แล้วเขาก็ชอบแบบตรงสเปคเขาอะแหละประมาณนั้นนะคะ แล้วก็คนที่เข้ามาผู้อ่านบอกได้ว่าเป็นทางไกลได้ด้วย คนต่างชาติได้นะคะ เพราะว่า The World เนาะเป็นคนต่างชาติได้นะคะ คนไกลหรือแม้กระทั่งคนไทยก็ได้ แต่ว่าอาจจะอยู่ไกลจากคุณนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของความชัดเจนนะคะ ได้ด้วย เพราะเขามี Empress Empress ก็คือธาตุดินนะคะ แล้วก็โปรไฟล์ค่อนข้างดีเนาะ คนที่เข้ามาอาจจะเป็นวัยไล่เลี่ยคุณหรือว่าสูงวัยกว่าคุณได้นะคะ ถ้าเป็นคนผู้หญิงที่เข้ามาสำหรับคุณผู้ชายที่ดูคลิปอยู่นี่นะคะ คุณผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะอายุมากกว่าคุณได้นะ เข้ามาแต่ว่าเขามีพร้อมแล้ว แล้วก็คือแบบดูเป็นผู้ใหญ่อาจจะอายุมากกว่าคุณได้ ดูเป็นผู้ใหญ่แต่อาจจะดูเด็กกว่าอายุนะคะ หรือว่าเป็นวัยไล่เลี่ยกับคุณได้ แต่ว่าเขาดูแบบชัดเจนกับคุณ มั่นคงกับคุณ ดูแบบเอาใจใส่คุณอะเข้ามาในโลกออนไลน์เข้ามาคุยก็ดูเอาใจใส่ หรือเข้ามาในชีวิตจริงก็ดูแบบว่าจะ take care คุณดี แบบทำให้คุณแบบปลื้มอะเอาได้ง่าย ๆเลยนะ รู้สึกว่าแบบถูกสเปคมาก ถ้าเป็นคุณผู้ชาย ส่วนถ้าเป็นคุณผู้หญิง คุณผู้ชายที่เข้ามาเนี่ยเขาก็จะโปรไฟล์ดีนะคะทำงานดีหน้าที่การงานดี แล้วก็ ถ้าอายุมากกว่าคุณนะ เป็น Empress คนนี้เขาก็จะแบบว่า มีพร้อมทุกอย่างแล้ว พร้อมที่จะดูแลคุณอาจจะเข้ามาแล้วชัดเจนเร็วนะคะว่าต้องการอะไรนะคะ ถ้าเขาแบบเข้ามาแบบต้องการสร้างครอบครัว อยากจะแบบอยู่กับคุณอาจจะเป็นอย่างนั้นเลยก็ได้นะคะ แล้วอีกคนนึงเนี่ยเขาก็อาจจะแบบว่าเข้ามาแบบหวานๆทำให้คุณรู้สึกว่าโอ๊ยน้ำตาลน้ำตาลไม่ต้องเลย เพราะว่าหวานมาก Queen of Cup เนี่ยนะคะ แต่ว่า อย่างที่บอกเป็นคนไทยได้ เป็นพลังงานชาวต่างชาติได้ แล้วเข้ามาทางไหนก็คือเข้ามาทางออนไลน์ได้ และก็การเดินทางของคุณ ถ้าคุณไปทำงานคุณอาจจะเจอเขานะคะ หรือคุณมีการเดินทางไปต่างประเทศ หรือแม้กระทั่งทริปใกล้ๆในประเทศ คุณก็มีสิทธิ์ที่จะเจอเขา ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปไหนไปทำงาน ไปหน้าปากซอย ซื้อของที่เซเว่น คุณก็จะเจอเขานะคะ แล้วเป็นคู่ที่ดีด้วยที่ดีในที่นี้หมายถึงว่า มีความเป็นเนื้อคู่นะคะ The World เนี่ยมันหมายถึงเนื้อคู่ที่มีบุญสัมพันธ์ร่วมกัน และคุณได้มาเจอกัน เขาจะเข้ามาในเวลาเนี่ย timing ที่เหมาะสมนะคะ ไพ่สี่ดาบบอกว่าให้คุณวางใจได้ไม่ต้องกังวลอะไรนะคะสำหรับคนที่โสดมานานแล้ว คุณกำลังจะเจอคนที่เข้ามาแล้วเข้ามาทำให้คุณ happy มีความสุขเติมเต็ม เพราะเขาจะมองเห็นคุณแบบเป็นคนที่มีคุณค่าในสายตาเขาเสมอนะคะเนี่ยแล้วใต้สำรับ เป็น The Lover ด้วยเห็นไหมคะ ในอนาคตอันใกล้เนี่ยคนที่เข้ามาน่าจะมีความเป็นเนื้อคู่ของคุณค่อนข้างสูงนะคะ แล้วคุณจะรู้สึก ถูกอกถูกใจเขาตั้งแต่ที่ได้คุยหรือว่าตั้งแต่ที่ได้เห็นหน้าได้เจอตัวเลยทีเดียวนะคะ เขาอาจจะแบบว่าหน้าตาดีนะคะ แบบใช่เลยสเปคสเปคสเปคมากๆนะคะ The World The Lover อีกนะคะ แล้วก็อาจจะมีพลังงานมากกว่า 2 เพราะว่าอย่างที่บอกมีทั้งธาตุดินธาตุน้ำเข้ามาเลยทีเดียวนะคะ แล้วถ้าตอนนี้คุณมีคนคุยนะคะ แต่ว่ายังไม่มีสถานะอะไรเนี่ย ผู้อ่านเชื่อว่าการเริ่มต้นของพวกคุณเป็นไปในทิศทางที่ดี เพราะว่ามีเด็กถือไม้ แล้วเขาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้ หรือคุณอายุน้อยกว่าเขา แล้วคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยอาจจะมีมากกว่า 2 คนให้คุณได้เลือก และอาจจะเป็นชาวต่างชาติด้วย และอาจจะอยู่ไกลต้องเดินทางมาเจอกัน แต่ผู้อ่านเชื่อว่าคุณทั้งคู่อ่ะ จะได้เจอกันในเร็วนี้ถ้าคุณยังไม่เคยเจอกันนะคะ มันจะมีการเริ่มต้นที่ดี แล้วคุณอาจจะแบบว่าต้องตัดสินใจเลือกด้วยนะ เพราะว่าอาจจะมีมากกว่า2อย่างที่บอกนะคะ ชาวมิถุนแล้วก็เป็นคนที่คุณถูกใจทั้งคู่อ่ะ คนที่คุณคุยอยู่ตอนนี้ถ้าทางชีวิตจริงหรือทาง โลกออนไลน์ก็ได้นะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันเป็นการเริ่มต้นที่ดี แต่คุณก็ไม่รีบอะไร ผู้อ่านคิดว่า คุณค่อนข้างจะแบบปล่อยวางและวางใจในสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลให้ทำหน้าที่ด้วย เพราะคุณเชื่อเหลือเกินว่าคุณจะต้องเจอคนที่ใช่นะคะ เป็นพลังงานที่ดีนะคะสำหรับคนโสด นะคะ คุณ จะได้พบรักที่คุณแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คาดหวังไว้ ความรักที่อบอุ่น ความรักที่มั่นคงนะคะสำหรับมิถุนคนโสดเนาะ ก็ ดูสิคะว่าไพ่ Oracle อยากจะแนะนำอะไร ให้กับมิถุนคนโสดมั้งคะ ขอหนึ่งใบค่ะ Transform อีกแล้ว โอ๊ย ได้เหมือนกับ ชาวราศีมีนเลย Transform เห็นไหมคะ ความรักของคุณตอนนี้ก้าวกระโดดและเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากนะคะ คุณจะเจอกับความรักที่ใช่ความรักที่ดีต่อไปจากนี้นะคะ ขอไพ่นางฟ้า Archangel มีอะไรจะ confirm และบอกกับชาวราศีมิถุนมั้งคะ In the near future ค่ะในอนาคตอันใกล้นี้แหละ ไม่ช้าไม่นาน soon แน่นอนค่ะ The Lover เข้ามาแล้วคุณจะพบกับคนที่คุณเฝ้ารอนะคะ แล้วมีความเป็นเนื้อคู่ เพราะเขาเป็น The Lover แต่ว่าถ้ามีคนคุยอยู่ in the near future คุณทั้งคู่ก็อาจจะได้ commitment รู้สึกว่าเพิ่มเลเวลไปอีกระดับหนึ่งนะคะ คนที่คุยอยู่แต่ไม่มีสถานะก็จะมีสถานะนะคะ เป็นเรื่องที่ดีมาก ผู้อ่านบอกเลยสำหรับราศีมิถุนนะคะ ก็อันนี้จะเป็นพลังงานภาพรวมกว้างๆ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะคะ ในเดือนกันยายนนี้ของราศีมิถุนนะคะ ถ้าใครได้เจอใครยังไง คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ ก็วันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้าสวัสดีค่ะ